สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญ5 บาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน พูดเร็วไม่ได้ครับพูดเร็วแล้วผิดทันทีเลยครับท่านต้องค่อยๆพูดไปครับท่านเหมือนกับที่ FC บางคนครับที่บอกผมว่าพูดค่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบร้อนอย่างนี้แหละครับท่านพูดแล้วผิดพลาดออกมาบ่อยๆอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ของดีเขาว่าอย่างนี้ครับท่าน มัน จะทำให้คนหัวเราะเยาะต่างหากอันนี้ถูกต้องครับผมไม่เถียงครับ ผมต้องค่อยๆพูดไปพูดเร็วๆไม่ได้เลยนะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยไปว่าเลยนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ติดอยู่1 ใน 10ระดับที่หายากหรือไม่นะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กปีพ.ศ.นี้นะครับท่านดูสิครับ เห็นชัดเจนนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญคือเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยเก้าเหลี่ยมนะครับนี่เห็นไหมครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าเป็นเก้าเหลี่ยมไหมท่านนับดูก็ได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเลยครับนี่ครับ ลักษณะของเหรียญก็สวยงามครับ คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับท่านพลิกกลับมาดูด้านขอบเฟืองนี่ครับท่านจะเห็นทันทีเลยครับเนี่ย ทองแดงนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านก็โอ้โหครับดูจากด้านล่างขึ้นไปครับแล้วก็ เบื้องหน้าพระองค์ท่านแล้วก็บนพระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังไหลลงมาครับโอ้โหคมชัดเจ๋วมากครับท่านไม่มีรอยบี้มากมายครับมีแน่นอนแต่น้อยนิดเดียวครับท่านเขาเห็นรอยขีดข่วนอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านสำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กปีพ.ศ.นี้นะครับ ก็สวยงามโอกาสอยู่นะครับสำหรับแบบนี้ครับถ้าใครมีอยู่โอกาสรวยมีเยอะแน่นอนครับท่านเพราะ ส่วนมากแล้วนะสะสมต้องการที่สมบูรณ์แบบนี้ครับท่าน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็แล้วแต่นะครับเท่าที่ผมไป ลองไป เอาไปปล่อยดูหรือว่าไปขายดูได้ครับท่านก็จะชอบเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับท่าน แล้วมาดูขอบเฟืองครับว่าเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้โอ้โหครับ ดูใกล้ไปเลยนะครับขอบเฟือง สวยงามมากครับขอบเฟืองของเหรียญ5 บาทเหรียญนี้ครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับนี่ ดูครับขอบเฟืองสุดยอดจริงครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยครับสำหรับเหรียญนี้ก็มีอยู่นี่เหมือนกันครับรอยสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับ แต่ไม่มากมายอะไรเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแบบนี้ โอเคมากครับ ใครๆก็ต้องการแบบนี้ครับที่ว่าสวยงามแบบนี้ครับท่าน มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับเนี่ยครับ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ย ประเทศไทยพ.ศ. 2549 ครับท่านโอ้โหครับ สำหรับ2549นี้ดูท่าทางจะผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่านสำหรับปี2549เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่านวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับนี่ ก็สวยงามนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่โอ้โหครับดูครับเพราะเป็นรอยนูนที่ ต่ำลงมานี่คือกระเบื้องครับกระเบื้องนะครับเนี่ย แล้วก็ล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบินะครับ จุดหนึ่งนี่คือครับจุดซื้อขายนะครับเห็นไหมหัวบอยไม้จะไม่มีรอยขีดครับ สำหรับดูใกล้ไปเลยครับมันมีไหม ไม่มีครับหัวใบไม้ตรงนี้ไม่มีรอยขีดครับปกติจะมีนะครับเหรียญนี้นี่ ราคาสูงทีเดียวครับมันไม่มีรอยขีดนะครับเห็นไหมเนี่ยหัวใบไม้ขีดลงมาเนี่ยไม่มีเลยครับรอยขีดครับ เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับปี2549เนี่ย จำนวนการผลิตหรือครับ2549อยู่ที่254,403,000 เหรียญนะครับท่าน254,403,000 เหรียญนะครับท่านในระดับยุนซีนั้นขอให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ15 บาทถึง20 บาทเท่านั้นเองนะครับ